อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตมสารติสัทธาเทวมนุส ภะคะวาติสวา ดิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจ เวทิตาโพวิน หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต โคยายปฏิปันโนภะคะวะโต โค มีติปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยติทังจัตติปุริสายุคานิอัต เยสะภะคะวะโต วะกสังโฆอาหุเนย หุเนยโยทัก โยอัญชลี อนุตตรังปุญญัก กัสสติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัม พุทโธวิ จรณสัมปัน ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส บุทโธภะคะวาติสวา ตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัส ปนยิโกปัจ เวทิตาโพวิ วิสุปฏิปันโนภะ โตสาวกสังโฆ โนภะคะวะโต สังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต ปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต โกอาหุเนยโยปาหุเนยโยทัก กรณิโยอนุตตรังปุญญา ปัสสติอิติปิโสภะคะวา อะหังสัมมาสัมพุทโธ ปันโนสุขโต กวิทูอนุต ธัมมสารถิสัทธาเทวมนุส โตภะคะวา กาโตภะคะวตาธัมโม อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ โน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เม ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เม ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เม อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ สังฆัง นะมามิ มีดอกไม้ มีทองอะไรก็ปิด อธิษฐาน